ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีคนรู้จักนะครับ ได้ไปเจอสินค้าที่หลุดจำนำจากโรงรับจำนำมา แล้วก็มาถามผมว่าน่าซื้อหรือเปล่าสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นนะผมก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยผมแนะนำให้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเป็นญาติผมผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ เราก็มาดูปัญหากันนะครับว่าทำไมผมถึงต้องแนะนำอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือตัวสินค้าคอมพิวเตอร์เนี่ยจากโรงรับจำนำเนี่ยมันจะไม่มีการรับประกันนะครับ ก็คือขายขาดนั่นเองสองเลยก็คือบางทีเราอาจจะไปเจอแจ็คพอตนะครับว่าสินค้าตัวเนี้ย มันเป็นสินค้าที่ซ่อมไม่ได้นะครับ อะไรที่ซ่อมไม่ได้ผมยกตัวอย่างเช่นโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ใช้งานไปสักพัก Wi-Fi จะ disconnect เอง หรือเครื่องคอมตัวนี้นะครับ จะสามารถสั่งปริ้นได้กับปรินเตอร์บางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ อาการพวกนี้เป็นอาการที่หลบในหรือไม่กับคอมพิวเตอร์ใช้เอง ที่ใช้ไปสักพักนึง ขึ้นจอฟ้านะครับ ยกชิปก็แล้วซ่อมล้างตะกั่วก็แล้วก็ไม่หายนะครับก็ขึ้นจอฟ้าอยู่ตลอด พวกนี้นะครับเจ้าของเขาไม่รู้จะทำยังไงนะครับเขาก็ เอามาขายกับโรงรับจำนำนะครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อต่อเนี่ย เราก็จะได้เป็นผู้โชคดีนะครับ รับสินค้าที่มีปัญหานั้นมาใช้ต่อเอง เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ของโรงรับจำนำเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ support ดูแลเราได้เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเขาไม่ใช่ช่างนะครับ ก็คือซื้อมาแล้วไม่มีใครดูแลเราแล้วครับ เราต้องหาร้านซ่อมเองถ้าเกิดมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปเจอสินค้านะครับประเภทนี้นะครับที่โรงรับจำนำต้องชั่งใจให้ดีๆเลย ถ้าเกิดยังมีประกันจากศูนย์อยู่โอเคไม่มีปัญหานะครับ อย่างเช่นรับประกัน 3 ปี มันยังเหลือประกันอยู่อีก 1 ปีนะครับ ใช้ไปแล้ว 2 ปี อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าหมดประกันไปแล้ว อันเนี้ยก็ต้อง พิจารณานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าไปซื้อจากร้านพวกขายคอมมือสองก็จะดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมซื้อคอมพิวเตอร์มา 3 ตัวนะครับ จากเซียร์รังสิตนะครับ ใช้ได้ 2 ตัว อีกตัวนึงใช้ได้ 1 เดือนแล้วก็เสียนะครับ เปิดยังไงบูตยังไงก็บูตไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดซื้อแนะนำให้ซื้อจากร้านพวกขายมือสองดีกว่าครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของผมนะครับ ถือได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านไอทีกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ